เพลงเธอร้องไงวะ แป๊บนะจ๊ะ user ที่รัก จุ๊บจุ๊บ ค้างคาวกินกล้วย <laughs> เดี๋ยวนะ เพลงเธอนะลองกันเอาสดๆหรือเอาแบบมี sound สดๆเหรอ เดี๋ยวเข้าเนื้อเพลงยังไงวะ เดี๋ยวนะ user ที่บ้านแบบว่า ใช้แต่แบบ Apple น่ะนี่เจอซัมซุงเข้าไปใช้ไม่ถูกเลยล้อเล่น แบบไหน user ทำไมพิมพ์ไม่ไปอะเมย์ต้องพิมพ์ตรงไหนอะ
พิมพ์อะไรอ่ะ
พิมพ์หาเนื้อเพลงอ๋อเจอละ user